ครับ สวัสดีครับ ตอนวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ที่ฝรั่งเศส ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟ ที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ย หรือยุโรปส่วนใหญ่ เขาจะใช้การสัญจรไปมาด้วยระบบรางทั้งนั้น เพราะว่าเป็นการประหยัด แล้วก็ลดโลกร้อน ลดมลภาวะต่างๆ ตอนนี้ก็เป็นสถานีหนึ่งที่ห่างจากสนามบินประมาณสัก แปด กิโล ตอนนี้เราจะนั่งรถไปที่ นั่งรถไปที่ สนามบินเพื่อจะไปต่อรถไฟไปที่เมืองลียง เมืองลียงของฝรั่งเศสเนี่ย เป็น เป็นเมืองที่มีทีมฟุตบอลที่มีชื่อเสียงอยู่ที่นั่น เราก็จะไปเที่ยวเมืองตรงนั้น แล้วก็จะกลับมาในตอนเย็น ไม่รู้จะเย็นขนาดไหน แต่รถไฟที่นี่เขาจะบริการ ก่อนเที่ยงคืนนิดนึง หยุดบริการก่อนเที่ยงคืนนิดนึง ตอนนี้เขาจะมี เขาจะมีบอร์ดในการแสดงการเดินทาง แต่ละเที่ยว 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 และการจะถึงของรถไฟเขาเนี่ยจะตรงเวลามากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการเสียเวลากับการเดินทางของเรา นี่รถไฟเขากำลังออกครับ
สวยงามมาก
รถไฟ
รถเขาสวย
ขบวนเขายาวตอนเช้านี่รถคนแน่นมากๆ เมื่อวานลองนั่งดูแล้ว แน่น
ตอนนี้มันแปดโมงไง คนยังไม่เยอะ
แล้วความเร็ว ความเร็วรถเนี่ยที่เขาวิ่งเนี่ยจะเร็วกว่ารถที่ขับในถนนอีก ประมาณถึงระหว่างสถานีย่อยๆนี่ก็ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่
สถานีตรงนี้
ที่ พอจะประมาณได้
อันนี้คือสถานีที่เรา
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเจ้าของเครื่องเขาจะบรรยายต่อ
โอเคค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้นะเราอยู่สถานีนี้
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ แปดโมงเขียน
ที่นี่เขาเรียกอะไรนะ
ถ่าย
สถานี แต่เราอ่านภาษาอังกฤษ แต่แต่ที่นี่มันเป็นภาษาฝรั่งเศส ถ้าเราเรียกเราจะ exposition นะ เออ สถานีอย่างเงี้ยแหละ แล้วทีนี้ตรงเนี้ย ณ ตรงเนี้ยที่เรารอเนี่ย เราขึ้นรถไฟตลอดไง เพราะว่าเราซื้อเป็น
โชว์ โชว์คน โชว์คน
อ่ะ อ่ะ หันมาแอคหน่อย หันมาแอคหน่อยสิ <laughs> สามนิ้วอีกแล้ว ไปถึงปารีสยังสามนิ้วอยู่เลยอ่ะ โอเค อันนี้ ตรงนี้นะ คุณ ไอเสา อืม เขาจะบอกเวลา มีเวลาให้นะ แล้วก็ตรงเนี้ยที่คุณอารมณ์เขาอธิบายไปอ่ะ ว่าเขาจะมีเวลาถึงสถานีเนี่ย เช่น แปด minute เนี่ย อีก แปด นาทีจะถึงสถานีนี้นะ แล้วไอ้ขบวนต่อไปในที่เดียวกันที่เราจะไปเนี่ย คือไป Airport ซี ดี จี หรือว่า อะไรนะชาโดโก สองเพราะว่าเราจะไปเนี่ยเพื่อจะไป ต่างจังหวัด ที่เราตั้งใจไว้ก็คือลียงกับนีส แล้วก็อีกที่หนึ่งน่ะติด จำไม่ได้เนาะ ติดกับ เยอรมันเราก็จะไปเฉพาะลียงกับนีสก่อน แต่ไม่แน่ใจว่าเราจะไปภายในวันเดียวถึงไหมเพราะว่าเรามีที่พักอยู่ที่ที่นี่ หกวันของปารีสนี่เนาะเออ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย วันที่เจ็ดเราก็จะเดินทางสู่เบลเยียม เจ็ดกับแปดพัก วันที่เก้าที่สิบก็จะไป เนเธอร์แลนด์ อัมสเตอร์ดัม แล้ว เก้าสิบ ถึงสุดท้ายที่กลับบ้านก็คือไปอยู่เยอรมันประมาณ ห้าคืนมั้ง น่ะ แล้วก็ถึงจะได้กลับบ้านแต่ครั้งนี้ที่มาเนี่ยเรามาเจาะลึกของเราเองเนาะที่ปารีสเนี่ย แต่มันยากมากอะคุณหลง หลงเหมือนเดิมเลยอะ ทุกครั้งที่เราไปต่างประเทศอะเราก็จะหลงอย่างเงี้ยแต่ก็อยากไปไงคราวที่แล้วอะ ครั้งแรกเลยไปกับทัวร์เนาะสวิต ฝรั่งเศสอิตาลี ทีนี้สวิตเนี่ยปีที่แล้วอะเราก็ไปเจาะลึกมาแล้วนอนอยู่ที่สวิตอะเจ็ดคืนแล้วก็ต่อไป เยอรมันอีก เจ็ดคืนเป็นสิบสี่คืนนั่นแหละแต่ว่าเราก็ไปนอนที่ออสเตรียด้วยเนาะ เจ็ดคืนของสวิตอะไม่ได้ไปไหนหรอกคุณ เพียงแต่ขึ้นรถ เขาเรียกว่า Swiss Pass เนาะ ไป ทิตลิสด้วย แต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปเพราะว่า เขาลดราคาให้ เป็นเปอร์เซ็นต์ไงทีนี้ทิตลิสเราขึ้นแล้วเราก็เลยไปแค่ พื้นฐานมันฐานฐานที่จะขึ้นนะเนาะเออ แล้วก็พอทิตลิสเสร็จเนี่ยเราก็ไปเจนีวาเจนีวาก็ไม่ได้ไปเจาะลึกเพราะว่าไปเพื่อ เอ่อดูสถานที่ของเขาแล้วเราก็กลับไปนอนโรงแรมที่สวิตเหมือนเดิม แต่ที่สวิตแต่มันโชคดีตรงที่ว่าปกติอะเราไปแค่เจ็ดวันเนาะ ทีนี้ไปเจอน้องที่มีคุณแม่อยู่ที่ สวิตอะเขาก็อุตส่าห์ต่อ ต่อเขาเรียกเปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องอะ จากกลับเจ็ดวันนะต่อไปอีกเจ็ดวันแต่เราก็ต้องเพิ่มเงินเนาะก็เยอะอยู่แหละ คราวที่แล้วอะน่าจะหมดไปสองแสนกว่าแต่แต่คร่าวๆนะเออสองคนสิบห้าวันเราว่าพอได้อยู่ไม่แพงเท่าไหร่แต่คราวเนี้ย เราก็กะว่า มามันสิบห้าวันเลยแล้วก็จากวันที่ ยี่สิบขึ้นขึ้นเครื่องอะตอน วันที่สิบเก้า เกือบถึง เที่ยงคืนนิดนึง มันก็ถือเป็นวันที่หนึ่ง ถือเป็นวันที่ยี่สิบแล้วเนาะ เออ แล้วก็พอ มาถึงที่ ปารีสเนี่ย มันก็เป็นวันที่ยี่สิบ เจ็ดนาฬิกาแล้วก็เปลี่ยนเวลากัน ไอ้ วันที่มา หลงอะไรเนาะลืมไปแล้วอะเดี๋ยวต้องถามคุณลมแล้ว คุณช่วงเนี้ยนะ หลงหลงแบบลืมอะ เฮ้ยเราเป็นเราไปหลงตรงไหน เราลืมตรงไหนลืมไงคุณ เออ อันเนี้ยก็คุยกันไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ สถานี Exposition เราอ่านตามภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าเวลาที่ คนฝรั่งเศสเนี่ยเขาพูดเขาจะพูดอันหนึ่ง แล้วเราอ่ะพักอยู่ที่ซียาน เราอ่านว่าซียานนะสี่ย่านเราแกล้งเนาะ แต่พอถาม คนที่นี่เขาจะบอกว่า ซียอน เออ เหมือนลียงอะ ลียงอะเวลาเราอ่านเราอ่านลีออนเนาะ <laughs> เออ แต่เขาเรียกลียงไง แล้วก็นีสน่ะ มันสะกดเหมือน nice ของภาษาอังกฤษอะเราก็เรียก nice เนาะ ปรากฏว่า ฝรั่ง ฝรั่งเศส คนฝรั่งเศสเขาเรียกนีส ที่ในมาเช้าอะเราโชคดีตรงที่ว่า แม้ว่าเราจะกินอาหาร ในในโรงแรมอะนะ ความที่เราอะ เห็นเขาจัดตรงไหน เราก็จ้องอยู่เฉพาะตรงนั้นเนาะ ปรากฏว่า มันมีที่ อีกโต๊ะหนึ่งอะเนาะที่เขาต้องทำใส่ให้อุ่นตลอดเวลา เป็น อะไรนะ เขา แฮมมีแล้ว เบอร์เกอร์มีแล้ว อะไรอีกอะ คุณลมที่ที่น้องเขาให้เราไปไปเอาอะตรงนั้นเขาเรียกอะไรนะ อาหารน่ะ อาหารอะไรนะชื่อ
เบคอน
เบคอนกับอะไรนะ sausage เนาะ เออ ทีนี้ เราเราก็ไม่ได้ไปเอาตรงนั้นเลยอะน้องเขาก็อุตส่าห์มาบอกนะบอกว่าน้องอะ แต่ ไม่ได้ถามชื่อนางหรอก เป็นคนฝรั่งเศสโดยกำเนิด แต่ พ่อแม่เขาเป็นคนไทย โอ้เขาบอกว่า ฉันอะ คือคือฟังเขานะจับใจความว่าฉันอะรู้ว่ายูเป็นคนไทย แต่ฉันอะสื่อสารภาษาไทยไม่ค่อยได้ เขาพูดเป็นภาษาของเขานะภาษาอังกฤษอะ เราเรารู้แต่ว่าให้เราเรียบเรียงเราก็ไม่สามารถไง แต่เราฟังเรารู้ว่าเขาบอกว่า เออรู้ว่ายูเป็นคนไทย ทีนี้ตอนที่เรา เราไม่รู้ถามอะไรเขาด้วยภาษาอังกฤษอะแล้วเขาก็แล้วแล้วคุยอะไรกันไม่รู้เขาบอกว่าเขาเกิดที่ภูเก็ตเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เขาเป็นคนภูเก็ต เราก็งงอ้าว แล้ว แล้วทำไมพูดสำเนียงไม่ไม่ไม่เป็นไม่เป็นคนไทยเลย เขาบอกว่า I was born here คือที่เกิดขึ้นที่ นางอะเกิดที่ ฝรั่งเศส แล้วก็อ้าวเหรอ เออสำเนียงถึงไม่ได้ไงแต่หน้าตาเขาอะ คือไทยเลยอะเพราะว่าพ่อกับแม่ไทยแท้ๆแต่ว่า ลูกสาวมาเกิดที่นี่ไงเออแล้วจนกระทั่ง ตอนเช้าเราลงมาเพื่อจะ มา ทานอาหารเช้าเนาะ แล้วเราอะ เขาอยู่ที่ห้องไงเราลงมาเสร็จเขาถามบอกเขาไม่ได้ถามเขาบอกกินข้าวเราก็เฮ้ยเขาพูดภาษา ไทยกับเราแสดงว่าเขาต้องเป็นคนไทยเนาะเออก็เลยคุยกันไงแล้ววันเนี้ยเขาก็มาบอกเราว่าอยู่ไปโอเอไปหยิบของตรงนั้นได้นะโอแดโอแดอย่างเงี้ยเออเราก็โอ้ยเมื่อวานนี้เนาะเราก็ได้แต่ของที่เขาชี้ว่าตรงนี้แล้วเราไม่ได้ไปเอาที่โต๊ะอื่นเลยไง เอออันนี้คือเรื่องเล่าเนาะเออแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปพยายาม ขมวดปมแล้วก็ออกมาเป็น เอ่อเป็นเซตๆให้อ่ะเพื่อนพอดีตอนนี้เนาะรถจะมาแล้วเดี๋ยวเราจะส่องตรงที่เขาบอกว่ารถจะมาตอนไหนเนาะ มาแล้วเนี่ยคุณอันอยู่ไหนวะป้าย คุณบางทีเราก็พูดแบบลืมๆมันเนาะ คุณก็ นึกว่าเราอธิบายให้เพื่อนฟังแล้วกัน นี่ไงคุณดูป้ายนะ เนี่ย ป้ายจะบอกว่าจะถึงแล้ว ทำไมลองลองลองเราก็ไม่เข้าใจ ตอนนี้มันศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดแล้วนะข้างล่างคุณเห็นปะ มีเวลาด้วยและเขาก็มีเสานี่ก็บอกเวลาด้วยตอนนี้เราจะไปสถานี มาแล้วตรงเวลาเดะคุณลมคุณลมมาแล้วมาแล้ว